สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปนะครับ พูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมทำคลิปนะครับ ไม่ได้ชวนท่านผู้ชม หรือชวนเพื่อนๆนะครับ มาลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ผมเป็นเพียงเป็นการวิเคราะห์นะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ว่าเหรียญที่ผมนำมาวิเคราะห์นะครับ มันจะไปในทิศทางใดนะครับ จะเป็นทิศทางขึ้นหรือจะลงนะครับ ผมเนื่องจากว่านะครับ ช่วงนี้ก็มีเหรียญ Baby Doge นะครับ ผมที่เป็นเทรนด์นะครับ คนกำลังพูดถึงอย่างมากเลยนะครับ อย่างบ่อยนะครับ แล้วก็อย่างเยอะนะครับ ดูในคลิป YouTube ก็มีคนพูดถึง Baby Doge นะครับ ผมก็จะมาพูดเหรียญ ShibaZilla นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอปิดเหรียญของผมไว้นะครับ คือผมไม่อยากให้เห็นเหรียญของผมนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมชวนมาลงทุนอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ ผมก็เข้ามาใน Trust Wallet นะครับ Trust Wallet นะครับ กดเข้าไปนะครับผม แล้วก็เพื่อนสมาชิกนะครับ ยังไม่มีเหรียญ ShibaZilla นะครับ ก็ไปที่ Coin Market Cap นะครับ เปิดใหม่เลยนะครับ นี่ครับ พิมพ์ Coin Market Cap นะครับ ขึ้นมานะครับ กดไปเลยนะครับ พอกดมานะครับ ผมก็ไปที่ Search นะครับ ตัวกลมๆนะครับ แล้วก็ชิบะกดเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็บวกอยู่ที่ 78.2% นะครับ เลื่อนลงมานะครับท่านผู้ชม กราฟตรงนี้มันจะไม่โชว์นะครับ เนื่องจากว่าทศนิยมมันเยอะนะครับ มันก็เลยไม่โชว์นะครับหรือจะมีการผิดพลาดเกี่ยวกับเว็บ CoinMarketCap นะครับผม <coughs> เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผม ตอนนี้นะครับ มูลค่าการซื้อขายนะครับ อยู่ที่ 200,000 นะครับ บวกลบนะครับ 200,000 300,000 400,000 ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ 24 ชั่วโมงนะครับผม ก็บวกไปแล้ว 158% นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็อันดับนะครับผมตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 6,116 นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็มีเว็บ PancakeSwap นะครับที่สามารถจะซื้อขายได้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้เข้าเว็บเทรดใดๆเลยนะครับ ก็เวลาซื้อเวลาขายก็อยู่ใน PancakeSwap นะครับ โอเคครับ ก็ย้อนขึ้นไปข้างบนนะครับ กดเข้าไปดูที่ลิงก์นะครับผมเว็บไซต์นักสำรวจโซเชียลนะครับ กดเข้าไปนะครับ จึง แล้วก็ไปกดที่ BscScan นะครับ กดเข้ามาดูนะครับผมก็มาดู account นะครับ ที่ถือเหรียญนี้นะครับ อยู่ที่ 51,600 account นะครับ อุปทานก็คือเหรียญที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับผมทศนิคอมมา1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะครับผม คือเหรียญเยอะมากนะครับ แล้วก็ถูกมากด้วยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้ก็เป็น contact นะครับ ก็ contact ตรงนี้นะครับเวลาเราจะ swap นะครับ ก็มา copy ตรงนี้ไปนะครับ ไปวางในPancake Swap นะครับ มันก็จะขึ้นชื่อเหรียญมาแล้วก็ import มานะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เป็นการซื้อขายนะครับ ซื้อขายซื้อขายตลอดนะครับ ในแพนเค้กนะครับ ถ้าท่านผู้ชมจากนะครับถึงนะครับ หมายความว่าจากนี้ก็คือคนที่ถือครองเหรียญนะครับ ที่มีเหรียญอยู่แล้วนะครับแพนเค้กถึงก็คือว่าเขาขายนะครับ ขายไปที่ในแพนเค้กนะครับ ถ้าเป็นแพนเค้กจากแพนเค้กไปถึงก็คือto นี่ก็คือว่าไปที่ Account นะครับผม Account คนที่ swap นะครับ อาจจะเป็นMetaMask หรือว่า Trust Wallet ก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็มีซื้อขายซื้อขายนะครับ ส่วนไอที่00ตรงนี้ แล้วก็มีตัวอันนี้นะครับ มันไม่ใช่กระเป๋า burn นะครับ เป็นกระเป๋าน่าจะเก็บเหรียญสักอย่างหนึ่งครับ ผมไม่แน่ใจว่ากระเป๋าอะไรนะครับ นี่ครับ ก็เลื่อนลงมาดูนะครับผมซื้อขายซื้อขายตลอดนะครับ เกือบเกือบทุกนาทีเลยก็ว่าได้นะครับ โอเคนะครับ ก็กดไปดูที่ตัวนี้นะครับ ผู้ถือนะครับ กดผู้ถือนะครับ ก็จะบอกนะครับอันดับ1อันดับ2นะครับ ว่าใครถือครองเหรียญเยอะนะครับ 65%น่าจะเป็นกระเป๋าโปรเจกต์นะครับ หรือว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นกระเป๋าอะไรนะครับลดหลั่นกันมานะครับผม โอเคครับผม แต่ว่าผมยังไม่เห็นกระเป๋า burn นะครับ เหรียญนี้ยังไม่ถูก burn หรือเปล่านะครับ กระเป๋า burn มันจะขึ้นต้นด้วย มันจะเป็น00นะครับนี่ครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ มีคนซื้อนะครับ ย้อนกลับไปนะครับท่านผู้ชมครับ กดไปดูที่เว็บไซต์นะครับ มาดูที่เว็บไซต์นะครับผมก็ตัวนี้มันจะขึ้นบอกนะครับว่าสภาพคล่อง 5%นะครับ แล้วก็รางวัลสะท้อนกลับ 5%แก่นักลงทุนนะครับ ก็คือ rebate นะครับผม เหรียญมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ กรณีมีการซื้อขายนะครับ ซื้อขายก็เขาก็จะหักนะครับ มาโอนมาให้เรานะครับผม ซึ่งเวลาเรา swap นะครับผม slippage tolerance นะครับ ต้องมากกว่า 10 นะครับ เพราะว่าก็โดนหักไปนะครับ ก็คือเหรียญเราจะไม่ได้เต็มจำนวนนะครับ โดนหักไปนะครับ เพื่อที่จะมาจ่าย rebate แล้วก็เก็บไปไว้ส่วนกลางสภาพคล่องนะครับ เหรียญนี้นะครับเวลา swap นะครับ มันอยู่ที่ 11.12 นะครับ เพราะว่า 1.12 แพนเค้กเขา swap นะครับ เขาจะหักนะครับ ก็จะบอกนะว่าจะเข้า CoinGecko นะครับ พิชิตกาแล็กซี่จะประกาศ ก็เว็บไซต์ก็ไม่มีอะไรครับท่านผู้ชมครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ back กลับนะครับ กดไปดูที่ทวิตเตอร์นะครับ ทวิตเตอร์นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เขาโพสต์อะไรไม่รู้ครับ เหมือนเสี้ยมอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> เหมือนเสี้ยมใครอะไรสักอย่างหรือเปล่า หรือว่ามีคนมาก๊อปปี้ตั้งชื่อคล้ายๆหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ บางคนก็นี่ครับผู้ติดตาม 16K นะครับ โอเคครับผมก็ เอา นี่เอา ขึ้นขึ้นลงลงครับ ตาม ปกตินะครับ ธรรมชาติการเทรดนะครับ 274 เมื่อกี้เท่าไหร่ไม่รู้ครับจำไม่ได้ละ ก็ท่านผู้ชมลองเข้ามาดูนะครับ แล้วก็มีความเห็นยังไงนะครับ ก็ลอง พิมพ์ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ แต่ผมคิดว่าเหรียญนี้นะครับ น่าจะไปได้อีกนะครับผม น่าจะไปได้อีก เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเทรนนะครับ เทรนของเหรียญชิบะอินุเทรนของ Baby Doge นะครับผม ก็น่าจะไปได้สวยอยู่เหมือนกันนะครับ หรือยังไงนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย